เห็นบรรยากาศ ตัดหญ้าเซาเมื่อยว่างั้นพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิลงไปเอาหน่อไม้เด้บัดนี้ แต่ก็ชื่นชมบรรยากาศก่อนพุ้น ผีเสื้อเพิ่นก็บินเนาะ งามๆ ก่อน หายใจเฮือกๆ แล้วลงไปเอาหน่อไม้เนาะพี่น้อง แต่ว่าสิบ่ได้ไปถ่ายเบิ่งดอก เพราะว่าบรรยากาศแบบว่าร้อนอ้าว แล้วจึงสิจับมือถือจั่งซี้นะ เบิ่งบรรยากาศเอาเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นบ่ ฟ้าแจ่มหลายเนาะ ไปเอามาแล้ว เบิ่งดูพุ้นน่ะ เอ้ย สะออนเนาะ เป็นหน่อไม้ฮวกเขา แต่ว่าเราปลูกในรั้วในสวน พอได้เก็บอยู่เก็บกินพี่น้องเอ้ย นี่ รุ่นนี้จะเอาเผาเนาะพี่น้อง นะ งามๆ เลยพี่น้อง หักมาใหม่ๆ ในฮั้วในสวนล่ะค่ะ บ่หลายกอดอก แต่ว่าเราปลูกไว้เนาะ เป็นหน่อไม้ฮวกบนเขา แต่เราเอามาปลูกไว้ในฮั้วในสวน พอได้เก็บอยู่เก็บกินพี่น้อง ก็จะเอาเป็นถนอมอาหารไว้ได้กินเนาะพี่น้อง เผาแหน่ นึ่ง ใส่ซึ้งอัดสุญญากาศไว้เนาะ ใส่ถุงไว้ ไว้เก็บกินโดนๆ ล่ะพี่น้องเอ้ย ยามบ่มีเนาะ นี่ล่ะค่ะ บ่ต้องไปปีนเขาให้เมื่อย ปลูกไว้ก็พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้อง